ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ เกมมือถือญี่ปุ่นครับ นั่นก็คือ เกม Digimon นะครับ Digimon linkz ผมก็ยังไม่เคยเล่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับมันก็มาลองกันดูหน่อยนะครับ ผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกหรอกครับ อ๋อนี่เราต้องรอสักนิดนะครับ อ้าว มาแล้ว skip ไปเลย skip ไปเลย skip นี่น่าจะตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรไปก่อน นี่ไปก่อน แม่งชื่ออะไรช่างแม่ง โห โหทำภาพซะอลังการ เฮ้ย skip ข้ามมาข้ามข้ามไม่หมด ตรงนี้ผมว่าน่าจะ ฝึกสอนนะครับ น่าจะใช่ โอ้ยอัปเดตเลยนักหนานี่ คนอยากจะลอง เหมือนฟาร์มเลี้ยงน่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงดิจิมอน เอา skip skip โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อสุ่มเหมือนเป็น กาชาปอง สุ่มพวกมงพวกมอน ดิจิมอนต่างๆอ่านไม่ออกขอโทษทีนะครับขออภัยด้วยครับ ไม่เห็น อ๋อ skip โอ้โห อะไรเนี่ย นี่น่าจะ เอาไข่ไปฟักในฟาร์ม โอเคฟองหัว skip ใช้ หน้า อ่ะเอฟเฟกต์ซะ แต่ skin อ๋อ ภาพใช้ได้อยู่นะนั่น ใครสนใจเดี๋ยวผมจะ ให้เว็บ ให้ลิงก์โหลด เกมมือถือญี่ปุ่นในใต้คลิปนะครับ มาลองกันดูอีกสักหน่อยนะครับ ทั้งหมดแบบต่อสู้ โอ้โห อัปเดต อ๋อ แบบนี้นี่ battle ชัวร์นั่นจริงๆ battle start โน่นหนึ่ง สองอ๋อ นี่ skip auto ตัวเหมือนถ้าไม่ตายมี leader มันอะ นี่ HP AP คงเป็น mana Attack ผมกดออ auto ได้ อะไรวะเนี่ย หมายกดแค่ไม่ไป อ๋อ เป็น ผมลืมไปหมดแล้วพวกดิจิมอนนี่ชื่อว่าอะไร ห่างหายมานานแต่ก็ ของคืนชีพใช้น่าจะเป็นไข่นี่ก็คือเพชร ไว้คืนชีพ ได้มั้งผม หายอะไรวะเนี่ย Attack Target อะไรวะเนี่ย กดไหนวะเนี่ย อ๋อ auto แล้วกัน ถ้าเธอเราสาม วิน ตามนี้มันเกมทั่วไปอ่ะ เกมระบบอย่างเงี้ย กง นี่ ก็อัพแล้วอัพ กดผมรีบครับ แล้วเนี่ย ไม่ดู โอ้โห อากุมอน ฟาร์มเราสคริปต์ ไม่มีอะไรงั้นผมลอง skip skip สุ่ม 20 เพชร มาลุ้น มาตัว เอ้ย โอ้ ไม่รู้อัพแพดได้ยาวเหมือนกัน อ้าว นี่ หนังเท่ โอ้โห รอเปื่อยมัน ผมขอตัดคลิปพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิด ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ